สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ผมอยู่นะครับ โอเค วันนี้ผมมาทดสอบ ที เอส สาม กับวิทยุสื่อสารนะครับนะ ที เอส สาม อันนี้เป็นของเครื่อง Gen ทู เนาะ Gen ทู ผมเปิด ที เอส สาม ไปแล้วนะครับ อันนี้วิทยุสื่อสารเครื่องแดงนะครับ ช่อง ห้าสิบห้า ผมตั้งไว้แล้วนะ ส่วนกล่องลิงก์อยู่ด้านในครับ อยู่ในในบ้านนะครับ ไกลกว่าตรงนี้นะครับ ผมจะกดจากเครื่องแดงนะครับ เพื่อไปหาเครื่องแดงในบ้านนะครับ แล้วให้เครื่องแดงกดผ่านลิงก์ไปเข้าโทรศัพท์ที่ทำห้อง ที เอส สาม ไว้นะครับ มาออกที่เครื่อง Gen ทู นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ กดคีย์นะครับนะนะครับ test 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 หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เห็นไหมครับ นะเร่งเสียงขึ้นหน่อย ดังมากมันสะท้อนนะครับ test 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 หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเจ็ดแปดเก้าศูนย์
สี่ห้าหกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
เห็นไหมครับ นะนะครับ จากโทรศัพท์นะครับเอ้ยจากวิทยุ ส่งหาวิทยุที่อยู่ในบ้านนะครับ ผ่านกล่องลิงก์นะครับกล่องลิงก์ก็เชื่อมต่อสัญญาณไปที่โทรศัพท์นะครับ แล้วก็สะท้อนกลับมาจากโทรศัพท์ในห้องนี้ในห้อง ที เอส สาม ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองจากตัว Gen ทู บ้าง หาวิทยุสื่อสารนะครับ test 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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สองสามสี่
ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์โอเค ขออนุญาตเบาเสียงวิทยุนิดนึงครับนะดังไปนะ test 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 หนึ่งสองสามสี่สี่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์โอเคนะครับนะ ดังขึ้นนิดนึง test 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 หนึ่งสองสามสี่ห้า
สี่ห้า
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
เจ็ด
โอเค เสียงมันชนกันนะนะครับ เสียงมันเข้ากันนะครับ นะโอเคในการทดสอบนะครับ กล่องลิงก์ที่ผมทำนะครับ ต้องบอกก่อนว่ากล่องลิงก์ที่ผมทำนะครับ ได้ทั้ง ที เอส สาม และได้ทั้ง Zello นะครับ ถ้าท่านรับไปนะครับ ถ้าท่านไม่มี ที เอส สาม ท่านก็เชื่อมต่อ Zello กับวิทยุสื่อสารปกตินะครับ ส่วนท่านที่มี ที เอส สาม อยู่แล้วก็ไปเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ไอ้วิทยุสื่อสารได้ปกตินะครับ กล่องอันนึงใช้ได้ทั้ง Zello และ ที เอส สาม นะครับ
หมายเลขหกครับ เอ็มจีศูนย์สี่จากสองเก้าครับ
นะ เห็นไหมโอเคนะเรียกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบจากเครื่องนี้นะครับสองครับสองสองครับสอง
ครับสองสองครับสอง
พี่ศูนย์สี่
สี่
ขออนุญาตสอบถาม
ขออนุญาตสอบถาม
ไอ้ผมหาคลิปที่ว่าที่ศูนย์สี่ติดตั้ง Zello
นี่ผมหาคลิปที่ว่าที่ศูนย์สี่ติดตั้ง Zello
โทรศัพท์รุ่นเก่า
โทรศัพท์รุ่นเก่าอ่ะ
ครับ
ครับ
ถ้าท่าน
ได้ครับได้ได้
ได้ครับได้ได้
เดี๋ยวผมส่งให้ครับ
เดี๋ยวผมส่งให้ครับเป็นไม่เป็น Messenger นะ
เป็นห้อง Messenger นะ
ครับผมหกสิบหนึ่งครับพี่
ผมหกสิบหนึ่งครับพี่ศูนย์สี่
อ่า เสียงมันอาจเสียงมันจะสะท้อนนะครับ
อ่าเสียงมันอาจเสียงมันจะซ้อนนะครับ
ผมกดจากวิทยุสื่อสารเข้า
ผมกดจากวิทยุสื่อสารเข้า
ที เอส สามครับ
ที เอสสาม ครับ
ครับผม
ผมครับผม
อ่า รับสัญญาณเป็นยังไงบ้าง
สัญญาณเป็นยังไงบ้าง
ชัดไหม
ชัดไหม
มาสิบหกห้าพี่ครับแต่มีเวลา
สิบหกห้าพี่ครับแต่มีโซดาหน่อยหนึ่ง
รับทราบ รับทราบ
ทราบรับทราบ
เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวจะส่งลิงก์ทูไปให้นะครับ
ส่งลิงก์ทูไปให้นะครับ
สวัสดีครับท่านสมาชิกทุกท่านครับ
อันนี้จากห้อง Zello นะครับนะ อันนี้เป็น ที เอส สาม นะครับ โอเคนะครับ จบการสาธิตนะครับ ที เอส สาม นะครับ อยู่ในบ้านนะ อยู่ไกลอยู่นะครับ น่าจะอยู่ชั้นสองนะครับ ผมอยู่ชั้นล่างนะครับ ผมตั้งกล่องไว้นะครับ แล้วที่ผมก็เลยพกมาวิทยุมาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เอ่อ Gen ทู หนึ่งตัวนะ เพื่อมาทดสอบให้อ่าท่านผู้ชมที่ติดตามผม ติดตามชมผมอยู่ในช่อง YouTube นะครับ ก็จะได้รู้ว่าเอ่อวิธีการตั้งค่ายังไงนะครับ แล้วก็การใช้งานของตัวกล่องของที่ผมทำขึ้นมาใหม่เนี่ยครับ นะใช้งานยังไง ขอบอกเลยนะครับว่าท่านซื้อไป กล่องรุ่นใหม่ ได้ทั้ง Zello และ ที เอส สาม นะครับ สองระบบในหนึ่งกล่องนะครับ นะครับ เอ่อ จะบอกว่า คือวงจรอ่ะมันต้องเพิ่มขึ้น แน่นอนครับ ราคามันก็ต้องเพิ่มขึ้น เพราะผมเพิ่มอุปกรณ์ไปนะครับ แต่บอกได้เลยว่าผมไม่ได้ขายแพงนะ ผมไม่ได้ขายแพง ผมขายให้ทุกคนจับต้องได้นะครับ ราคาไม่แพงครับ สม คือมันสมกับราคาที่คุณซื้อไปคุณได้สองอย่าง
โอ้ยโอ้ยอืมมันอึดอัดต้องเล่นช่องใหญ่ย้ำเข้าไปย้ำเข้าไป เรียบร้อยพอหมดวัน
นะครับ เดี๋ยวเบา Zello ก่อนนะครับ นะ คือ ท่านซื้อไปหนึ่งกล่อง ท่านได้ทั้ง ที เอส สาม และก็ Zello คุ้มแสนคุ้มครับ ราคานี้ที่ผมทำเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนใช้งานได้ และจับต้องได้ ไม่ได้ขายแพงนะครับ บอกได้เลยว่าไม่ได้ขายแพง นะครับ ไม่หนีจากของเดิมนะครับ บอกเลยว่าไม่หนีจากของเดิมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ